ไม่กลัวบาปกล้องวงจรปิดจับภาพหญิงงัดตู้บริจาคของวัดหลบหนีกล้องวงจรปิดภายในวัดห้วยยางหมู่ 5 ตำบลหนองหงส์ อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี จับภาพหญิงวัยกลางคนเข้าไปในศาลาการเปรียญแล้วตรงเข้าไปงัดตู้บริจาคซึ่งทำเป็นรูปปั้นสามเณรนำเงินที่ชาวบ้านบริจาคไปประมาณ 5,000 บาทหลบหนีไปโดยเหตุเกิดเมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวานนี้กระทั่งวันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากทางวัดว่ามีคนร้ายเข้าไปงัดตู้บริจาคเงินของวัดไปจึงลงพื้นที่ตรวจสอบพบพระมหาสมรัตน์สุเมโธเจ้าอาวาสวัดห้วยยางเจ้าคณะตำบลมาบโป่งบอกกับผู้สื่อข่าวว่าเมื่อช่วงเช้ามีญาติโยมมาถวายสังฆทานและบริจาคเงินรูปปั้นสามเณรที่ตั้งใส่เงินบริจาคของวัดมีรอยถูกงัดฉีกขาดซึ่งทางวัดไม่ได้เปิดตู้นำเงินออกมานานประมาณ 2-3 เดือนแล้วจากการตรวจสอบพบว่าคนร้ายเป็นหญิงวัยกลางคนอาศัยจังหวะที่พระในวัดเข้าโบสถ์สวดพระปาติโมกข์กันหมดเข้าไปงัดตู้บริจาคก่อนหลบหนีไปเบื้องต้นได้ให้ทางผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นไวยาวัจกรของวัดไปแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอพานทองเจ้าของท้องที่เพื่อให้ติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ถูกงัดตั้งแต่วันไหนครับ
เพิ่งรู้วันนี้พอดีมีโยมจากหนองตำลึงมาถวายสังฆทานแล้วก็จัดเก้าอี้ให้เอ๊ะมาดูตรงนี้เอ๊ะ
อ่า ครับ
ไปดูเอาข้างหลังท้ายถูกเนี่ย
อ๋อ
ครับ
ก็ให้เลขาตรวจดูวงจรปิด
อืม
ปรากฏว่า ดูแล้วก็ตั้งแต่วันพระ
ครับ
ครับ
วันที่ 19เนาะให้วัน นี้วันที่21ตั้งวันที่19
อ๋อครับ
เป็นช่วงกลางวันใช่ไหมฮะ
เวลา14เริ่มตั้งแต่ 14.01 02เลยพระกำลังสวดปาฏิโมกข์
14 อืมอืมครับผม โมกก็สวดปฏิโมกข์กัน
อ๋อตอนนั้นพระอาจารย์สวดปาฏิโมกข์อยู่
ใช่ใช่
เขาคง
พระสงฆ์ลงหมดแต่ไม่มีใครอยู่กุฏิเลย
พระสงฆ์ลงหมด ไม่มีคนอยู่ในกุฏิ
ใช่ใช่
ในศาลาแล้วก็
แล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยแม่ครัวก็กลับบ้านกันหมดแล้ว
ครับ
เก็บข้าวเก็บของกลับบ้านหมดแล้ว
ก็ ครับ ก็มาใส่ช่วงนั้นนะเนาะครับ
ใช่ใช่ เหมือนก็จะรู้
ครับเหมือนจะรู้ครับ
อาจจะรู้นะ
ครับ
อาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงคนร้ายไหมครับ
ก็ ไม่ต้องฝาก คงไม่ได้ดู ก็ไม่เป็นไร
อืม
ทำเลยบาปกรรม
บาปกรรมเนาะ
ไม่คุ้มมันเนาะ
ครับ
ได้เงินใช้กันเล็กๆน้อยๆ
นิราชทิพย์ศรีนันทพลทิพย์ศรีภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน